หกราศีดวงพุ่งรับครึ่งปีหลัง ต่อจากนี้มีแต่รวยกับรวย สำหรับบางคนเรื่องต่างๆที่ผ่านมาอาจจะยังกระท่อนกระแท่นอยู่บ้าง พอก้าวเข้าสู่ครึ่งปีหลังอะไรๆก็มักเปลี่ยนไป โดยเฉพาะเรื่องดวงที่ต้องบอกว่าเปลี่ยนกันตลอดเวลา แต่ที่เปลี่ยนไปแล้วดีที่สุดก็ได้แก่หกราศีต่อไปนี้ ดวงดีดวงพุ่งรับครึ่งปีหลังแบบสวยๆไปเลย ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หกราศีดวงพุ่งรับครึ่งปีหลังได้แก่ ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคม ครึ่งปีที่ผ่านมาชาวราศีเมษมีความผันผวนในชีวิตหลายอย่าง ครึ่งปีหลังต่อจากนี้ก็มีเรื่องพลิกผันอยู่บ้างเช่นกัน ที่ผ่านมาคนราศีเมษจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเงินทองมากนัก เรียกว่ายังดีกว่าชาวราศีอื่นๆพอสมควร คือมีเรื่องต้องใช้เงินตลอด แต่ก็หามาได้ตลอดเช่นกัน ช่วงครึ่งปีหลังต่อจากนี้เรื่องเงินจะดีขึ้นมาก คล้ายกับว่าก่อนหน้านี้ได้สร้างรากฐานด้านการเงินไว้พอสมควร ทีนี้ก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวสิ่งที่สร้างเอาไว้เสียที คนที่ลงทุนทำธุรกิจจากนี้ก็จะเริ่มเห็นกำไรเป็นกอบเป็นกำขึ้นบ้าง หรือบางอย่างก็พอมีทางเพิ่มเติมรายได้ให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้น โดยเฉพาะคนมีหนี้ครึ่งปีหลังต่อจากนี้มีแววจะปลดหนี้ได้อย่างแน่นอน แต่ต้องระมัดระวังการใช้เงินให้ดี เงินมีเข้ามาแล้ว แต่อย่าปล่อยให้ออกไปอย่างง่ายดาย ต้องคิดก่อนใช้ สะสางหนี้ให้ได้เสียก่อน จากนั้นปีหน้าการเงินจะยิ่งคล่องตัวขึ้น ราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม ชาวราศีกรกฎถือว่าดวงดีขึ้นมาจากปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะเรื่องงาน เรียกว่าดีผิดหูผิดตา แต่เรื่องเงินอย่าไปหวังโชคลาภมากนัก เพราะดวงคนราศีนี้จะรวยได้ต้องทำด้วยตนเอง ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย ไม่ทำก็ไม่ได้อะไรเลย สำหรับครึ่งปีหลังต่อจากนี้ นับว่าดีขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างมาก มีโอกาสมีหนทางให้ร่ำรวยขึ้นจากหลายๆทาง ทั้งทางความสามารถของตัวเอง ธุรกิจ และมรดก ราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบเจ็ด ตุลาคม ปีนี้เป็นปีสบายๆของชาวราศีกัน ครึ่งปีที่ผ่านมาแม้จะทรงๆไม่มีอะไรโดดเด่น จะบอกว่าชิลๆก็คงจะได้ ซึ่งก็ดีกว่า ราศีอื่นๆค่อนข้างมาก โดยเฉพาะเรื่องการเงินครึ่งปีที่ผ่านมาถือว่าดีกว่าปีก่อนๆ มีเรื่องให้เสียเงินเป็นหนี้อยู่บ้าง แต่ก็เป็นหนี้ที่ดี เป็นหนี้จากการมีบ้าน มีธุรกิจทำให้ชีวิตมั่นคงขึ้น สำหรับดวงทางด้านการเงินและโชคลาภครึ่งปีหลังจากนี้ถือว่าดีเลย การเงินคล่องตัวขึ้น นอกจากหนี้ดีๆที่พูดถึงแล้ว ก็ไม่มีเรื่องให้เสียเงินสักเท่าไหร่ ส่วนโชคลาภมีให้เห็นอยู่บ้าง แต่ต้องเสี่ยงโชคแบบมีสติ อย่าถลำลึกเกินไปก็เท่านั้นเอง ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบแปด ตุลาคมถึง สิบหก พฤศจิกายน ชาวราศีตุลถือว่าดวงดีเลย ครึ่งปีที่ผ่านมาต้องบอกว่าชีวิตจะมั่นคงขึ้น ทั้งการงานและการเงิน มีเงินเข้ามาไม่ขาดสาย แต่ต้องเหนื่อยต้องลุยถึงจะเกิดความเปลี่ยนแปลง ส่วนครึ่งปีหลังจากนี้ ต้องเรียกว่าดวงรับทรัพย์มาแล้ว เป็นช่วงที่ดีมากๆของชาวราศีตุล เพราะเงินจะมาแล้วมาอีก เรียกว่าเห็นเงินเป็นกอบเป็นกำขึ้น ทั้งทางธุรกิจการงานและการเสี่ยงโชค ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ราศีดวงรุ่งที่สุดในปีนี้ เรียกว่าดวงสบายที่สุด มีเรื่องกวนใจน้อยที่สุด เพราะปีที่ผ่านๆมาทำอะไรก็ติดติดขัดขัดตลอด อะไรที่คาดว่าจะได้ก็กลับไม่ได้ แต่ปีนี้จะเริ่มรู้สึกแล้วว่าดีขึ้นจนผิดหูผิดตา ครึ่งปีที่ผ่านมาเรียกว่าแฮปปี้ขึ้นมากในทุกด้าน ทั้งการงาน การเงิน ความรัก ไม่มีอะไรมากวนใจสักเท่าไหร่ ซึ่งจะเป็นอย่างนี้ไปอีกทั้งปี ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ราศีมังกรเป็นหนึ่งราศีพ้นเคราะห์ของปีนี้ ครึ่งปีที่ผ่านมาเป็นช่วงของการสะสม งานเข้าเงินเข้าตลอด เรียกว่าหนักเหนื่อยแต่เห็นผล ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นจนผิดหูผิดตา ครึ่งปีหลังจากนี้ ความเหนื่อย ความหนัก ความวุ่นวายจะลดน้อยลง เป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวสิ่งที่สั่งสมมาแล้ว ทุกอย่างจะดีขึ้นไปอีก ทั้งการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และการเสี่ยงโชค สิ่งที่ต้องทำควบคู่กันไปด้วยก็คือ ควรทำบุญหนักๆ เช่น การบริจาคที่ดิน หรืออาจเป็นการร่วมบริจาคเงินเพื่อซื้อที่ดินก็ได้ ต้องทำบุญแบบนี้เยอะๆ จะเหมาะกับดวงของคนราศีมังกร จะได้หนักแน่นมั่นคง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ